สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็กลับพบกับสสติปันกันอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม t ท a i r i v e r WONDER นะคะมาจัดแม่น้ำไทยของเรานั่นเองนะคะวันนี้นะคะอสอนาจะเบตที่30นะแล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป2250บาทนั่นเองนะคะเรามาลอลุ้นกันนะคะว่าวันนี้นะคะเราจะได้บุนฟรีไปทั้งหมดกี่รอบนะคะ เราได้หมุนฟรีไปทั้งหมด14รอบนั่นเองนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะมานะรอบแรกของเรามาไหมมานะคะได้ไป24บาทค่ะมาอีก540บาทนะคะวายมา3ตัวนะคะแต่เสียดายนะคะว่าไม่แตกเนาะทุกคน ตอนนี้นะคะเหลือหมุนอีก11รอบนะคะกับตัวคูณคูณ13นะคะได้มาอีก225บาทค่ะมาไหมเหลืออีก9รอบนะคะตัวคูณคูณ4นะคะได้มา120บาทค่ะแล้วก็แตกไปอีก540บาท เราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะ660บาทนั่นเองนะคะหมุนฟรีของเรานะคะเหลือ6รอบเหลือ5รอบนะคะตอนนี้นะคะตัวคูณของเราคูณ6อยู่นะเหลืออีก3รอบค่ะทุกคนเราจะได้ทุนคืนไหม2รอบสุดท้ายนะคะได้มาอีก315บาทเหลืออีก1รอบ งอบสุดท้ายแล้วได้มาอีก36บาทค่ะวายมานะคะได้ไปม4า54บาทเราได้เงินรางวัลก้อนโตนะคะได้ไป1,908บาทนะคะ่ะทุนไปประมาณ300านะทุกคนคะ่ะก็ไม่เป็นไรคะ่ะไปกันต่ออีกสักหนึ่งรอบนะคะรอบนี้นะคะเบ็ดที่30บาทนะคะแล้วก็ซื้อฟิลเจอร์ไป2,200 50บาทเท่าเดิมเลยนะคะไปค่ะเราได้หมุนฟรีวันรอบนี้นะคะสมมด1ิ16รอบนั่นเองนะคะรอบนี้นะคะเราจะได้ทุนคืนไหมทุกคนค่ะมารุนไปพร้อมๆกันเลยนะคะเหลืออีก14รอบแล้วนะคะเล่นไป หลายรอบแล้วนะคะยังไม่แตกเลยค่ะทุกคนเล่นไปสิบเล่นไปหกรอบนะคะได้มาสิบสองบาทค่ะวายมานะคะได้ไปยี่สิบสี่บาทมาอีกนะคะได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทนะคะเหลือยเก้ารอบตอนนี้นะตัวคูณของเรานะคะคูณสี่อยู่นะคะวายมาสามตัวค่ะได้ไปอีกเก้าสิบ ได้มาอีก108บาทนะคะวายมาเพิ่มค่ะแตกใหญ่ไปทั้งหมด3,000 3,000กว่าบาทเลยนะคะแล้วก็แตกอีก1,000วายเหลือ2ตุเหลือ3ตัวนะคะเมื่อกี้เนาะถ้าแตกอีกนะคะรับรองว่างานนี้นะคะ ปังแน่นอนนะคะแต่ว่าที่แตกมาก็เยอะแล้วนะคะเดี๋ยวลองมารอลุ้นกันนะคะว่าแตกไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะตอนนี้นะเงินรางวัลเราเป็นซุปเปอร์เมกานะคะได้ไป4,677บาทนั่นเองนะคะเราได้ทุนคืนแล้วนะคะทุกคนค่ะตอนนี้เนาะเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่เนาะเราได้เงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วนะคะทุกคนได้ไปเท่าไหร่ เหลืออีกหกรอบนะคะรอบนี้นะคะได้เป็นเงินระดับเงินรางวัลระดับซูเปอร์เมกะแล้วนะคะได้ไประมาณหนึ่งพันเก้ามั้งเออไปกันต่อนะคะลีกสามรอบค่ะอีกสองรอบได้มาอีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะคะว่ายมาค่ะแต่ไปอีกสี่ร้อยยี่สิบแล้วก็มาอีกเก้าสิบบาทนะคะ เงินรางวัลก้อนโตของเรานะคะได้ไป627บาทนั่นเองนะคะรอบสุดท้ายแล้วค่ะได้มา114บาทแล้วก็ได้มา25บาทนะคะเงินรางวัลรวมของเรานะคะได้ไปทั้งหมด7,624บาทนั่นเองนะคะถ้าเอาแบบว่าหัก กาไรของเราทั้งสองรอบนะคะเราก็ยังได้กำเอ้ยหักทุนของเราทั้งสองรอบนะคะเรา,าก็ยังได้กําไรอยู่นะคะทุกคนกําไรรอบนี้ก็ประมาณ3าม0ันกว่าบาทได้นะทุกคนคะ่ะก็วันนี้นะคะอาซังก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะบ๊ายบาย